ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Chin Vigo เนาะนี่ผมทุกคนแบบที่มีชื่อว่า Murder mystery ทู กันได้เนาะก็ก็จะบอกแล้วเลยว่าผมชอบตัวละครตัวนี้มากเลยเนาะเออมันดูแบบน่ารักเนาะก็น่ารักก็แหละเออ แต่บางคนอาจจะมองอีกรูปแบบหนึ่งก็คือแบบมันน่ารังเกียจนะมันแบบ แต่อืมผมผมอยากแต่งแบบเนี้ยเออ เผื่อจะเป็นตัวละครหลักก็ได้นะตอนนี้ ไม่รู้กันว่าตอนนี้จะได้เป็นอะไรเนาะ อืม innocent เหมือนเดิมเนาะเออ เมื่อคลิปที่แล้วเนาะที่เราได้ลงไปก็เป็นแบบ อืม ก็แบบก็แบบนี้แหละแบบ Murder Mystery ทู แล้วก็แบบ เออ ถามว่าคนดูเยอะไหมมันก็มันก็เยอะแหละเออ <laughs> อืม โอเค เวลาแต่ตัวแบบนี้นะครับ จะไม่ค่อย lucky เท่าไหร่คือจะไม่ค่อยโชคดีเท่าไหร่เลย แต่ว่าก็อยากแต่งอะเนาะเออ เพราะว่า ก็รู้สึกว่าแบบอืม มันอยากแต่งเป็นแบบ เป็นแนวแบบคาวาอี้แบบน่ารักน่ารักอะไรแบบเนี้ยเนาะเออ แล้วก็ต้องอันนี้หน่อย อันนี้ใครก็ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้จักเลย ไปคุณผู้ชมไปดูไปดูกันครับคุณผู้ชมว่าตาต่อไปเราเราเราจะได้เป็นอะไรเราไปดูกันเลย คุณคือใครเนี่ยทำไมคุณต้องมานั่ง โมไหลฉันด้วยฮะ อ๋อ ฉันเป็นคนที่มาจากแถวนี้น่ะ แล้วฉันก็เห็นคนสวยๆเดินผ่านมา แล้วฉันก็เลยมานั่งตากข่าว อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว คุณชัย อ๋อคุณอ๋อคุณไม่น่าจะใช่ เพราะว่าคุณคุณไม่น่าใช่เพื่อนผม ใช่ไหม นิ่งเลยว่ะ <laughs> ไปคุณผู้ชมมาดูกันว่าตาต่อไปเราจะได้เป็นรอบ ไปดูไปดูกันครับคุณผู้ชมไปดูกันเลยว่าตาต่อไปเนี่ย เราจะได้เป็นฆาตกร sheriff หรือว่า innocent เนาะเออไปดูกันเลย innocent เหมือนนะครับคุณผู้ชมก็คือไม่มีเปลี่ยนเนาะก็คือเราได้เป็น innocent อีกแล้ว ไป ใครเนี่ยอ๋อเจอกันอีกแล้วเหรอ อืมใครเป็นน่ะ นี่คือไม่มีใครน่าไว้ใจทั้งสิ้นตอนนี้ คนนี้เป็นเหรอ ป่านป่านแล้วฉันไม่ได้เป็น แน่ใจนะว่าเธอไม่ได้เป็นน่ะ แน่ใจสิไอคนที่เป็นน่ะคือเธอหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันหรอก เห็นแล้วฆาตกรเป็นฆาตกรไอตัวเขียวนี่เอง มาแล้วมัน camper ด้วยว่ะมัน camper เหรอแคปปืนเหรอ แคปปืนโอเค อืมอย่าไปเก็บปืนเนี่ยประเด็นคือเราอยากเป็นแบบเป็นเป็นฮีโร่ไงเอออยากเป็นฮีโร่ อยากเป็นฮีโร่แต่ก็นั่นแหละ ไม่ได้เป็น <laughs> ไม่ได้เป็นอย่างใจฝัน นั่นครับ innocent ครับ <laughs> innocent อือหือก็พิมพ์อะไรแต่ละอย่าง อือหือ ผมไม่พูดแล้วกันเนาะเออ เอ้ย คุณเป็นหรือเปล่าอ่ะ เปล่านะฉันไม่ได้เป็นอ่ะ พอดีว่าฉันกำลัง เอ เอฟ เค อยู่ พอดีว่าฉันกำลังจะไปกินข้าวอยู่ อ๋อ กินข้าวอยู่เหรอ จริงๆคุณจะกินตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วนะ ไม่ใช่มากินตอนนี้นะ นี่เอ้ย คุณเป็นหรือเปล่าอ๋อฉันไม่ได้เป็นนะ ฉันก็แค่จะเดินไป ฉันแค่จะเดินเล่น อ้าว อ้าว อ๋อ ไปด้วยกัน อ้าว ไหนบอกไม่ได้เป็นไง เออ ผมขอโทษนะครับ แต่ผมจะเป็นน่ะ ผมต้อง เอ๊ะ คนไหนเป็นน่ะ อ้าว เฮ้ย คนไหนเป็น คนนี้ใช่ไหมที่เป็น อ๋อ รู้แล้ว น้อง เอฟ ซี เป็นครับตอนนี้ โอเค โอเค เพิ่งรู้ เพิ่งรู้เนี่ย เพิ่งรู้เลย เฮ้ย innocent อีกแล้วอ่ะ innocent อีกแล้วอ่ะ ตอนนี้ก็คือแบบ อือหือ เออฉันคงต้องปิดตัวละครจริงๆแล้วอย่างนั้นอ่ะ เออ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบ แต่เป็นแต่อะไรก็ไม่รู้ innocent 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 ตลอดเลย เครียดแล้วนะ ตอนนี้คือเริ่มเครียดจริงๆอะ เครียดสุดๆเลยตอนนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้คือเราไม่เยอะสุดเลยอะเออ แต่เรา แต่เราก็ไม่ได้อะไรที่ดีๆเลยสักครั้งหนึ่ง ดูดิ มีแต่คนเวลน้อยๆแล้วก็ได้เป็นฆาตกรกัน ส่วนเราอะเวลเยอะ แต่ได้เป็น innocent ตลอดเลยอะ มันใช่เหรอ มันแบบเกินไปเปล่า จริงๆแล้วคนผู้เล่นใหม่ๆเนี่ย มันควรจะได้เป็น innocent บ่อยๆนะ แล้วเราก็ได้เป็น murder เพื่อเพื่อเพื่อที่จะได้แบบฆ่าแบบ ฆ่าได้แบบสบายใจมากขึ้น เพราะว่าไงเขาก็เวลน้อยกว่าเราไงเขาฆ่าเราไม่ได้ แต่มันจริงเขาก็อาจจะแต่โอเคเขาอาจจะแบบสร้างไอดีอันนี้ขึ้นมาเล่นเฉยๆหรือแบบแบบไม่มีทางเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ว่าไปอย่าง แต่ที่รู้ใน เอฟ ซี ของผมก็เก่งอยู่เหมือนกัน แต่เออใช่แต่คนใน เอฟ ซี ของผมเองเนาะเอออ้าวทำไมกระโดดไปกระโดดไปหาเขาไม่ได้อะเฮ้ยตรงไหนได้อะ ตรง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 นี้จะเป็นจุด save ที่ปลอดภัยที่สุดตรงนี้ แบบแบบเจอปืนแล้วก็แบบกระโดดกระโดดไปเอาปืนได้อะไรเงี้ย ใครเป็นอ่ะไม่แน่ใจ อ๋อคนนี้เป็น คนแหลกเป็นคนแหลกเป็น ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีฉันแหลกมากเลยฉันไม่สามารถฆ่าใครได้ตอนนี้เลย เพราะฉันแหลก <gasps> ไม่ฉันโดนแย่งปืนอีกแล้วฉันฉันผู้โชคร้ายสินะ ไม่ อย่าฆ่าฉัน อย่าฆ่าฉัน อุ้ย เออ อย่างน้อยก็ยังรอดอะ <laughs> อย่างน้อยก็ยังรอด มาเต้นอีก มันใช่เรื่องไหม มันใช่เรื่องไหมที่ต้องมาเต้นอะไรอย่างเงี้ย เออ มันใช่เรื่องไหม ตัวความจริงนะเมื่อก่อนก็เคยทำอยู่เหมือนกันนะ แบบ แบบยิงฆาตกรชนะ แล้วก็แบบ อืม แต่ตอนนั้นมันหลายปีแล้ว หนึ่งปี สองปี สามปีแล้ว เออ น่าจะนานกว่านั้นด้วยนะ เพราะว่าก็เล่นมาตั้งแต่ช่วง mm2 เปิดมาแรกๆเลยเนาะ แต่ช่วงนั้นก็เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดแบบ เออ แบบ แบบยิงฆาตกรชนะปุ๊บ โอ้โห แบบจะ จะแบบกดเต้นอย่างนี้เลยอะ แบบเต้นไปเลยอะ เออ ง่ายๆ ไป ผู้ชมไปดู ไปดูครับว่าตาต่อไปเราจะได้เป็นอะไรเนาะ ไปดูกันเลย โอ้ย innocent อีกแล้วอ่ะ innocent กี่ตาเนี่ย Innocent กี่ตาแล้ว มัน จริงๆมันก็หลายตานะจริงๆในการเป็น innocent เนี่ย เออ หลายตาละ เจอปืนแล้ว เจอปืนแล้ว spam jump แล้วก็ camper spam jump แล้วก็ camper ชัดเลย spam jump แล้วก็ camper แบบสองอย่างอยู่ในคนเดียว เออ ก็คือ ก็ ก็คือแค่คนหนึ่งคนน่ะ จะแบบทำสองอย่างอะไรอย่างเงี้ย เออ แบบสองอย่างอะไรเงี้ย บางทีมันก็เกินไป เกินไป ใช่ ตอนนี้จะเป็น innocent อีกแล้ว อีกแล้ว อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เพียงเท่านี้ครับ เศร้าจริงๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ